เราปฏิบัติเพื่อเอากําลังสติทํายังไงรู้ตัวเนี้ยจะไม่เคลื่อนออกไปตามอาการแล้วจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นแค่อาการไม่ใช่เป็นเจ้าของอาการนะสังเกตดีๆแค่เส้นบางๆแต่คนละโลกถ้าเราปวดขาเราก็ขยับได้ขยับได้ขยับได้ถ้าเมื่อใดพี่จะเห็นด้วยตัวพี่เองว่าเมื่อใดที่มีเวทนาเกิดขึ้นจิตไม่มีทางเป็นสมาธิพี่จะไม่เชื่อใครหรอก มันเหมือนกับว่าเราไม่เคยรู้รสชาติของน้ำเย็นต่างคนต่างอธิบายสรรพคุณของน้ำเย็นว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องก่อนที่จะกินน้ำเย็นต้องวิ่งก่อนนั่งก่อนจริงๆถ้าวางอยู่กระดกมันก็รู้รสชาติแล้วเราจะรู้ได้เลยว่าไอสรรพคุณที่เขาอธิบายเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะเราเคยกินแล้วจริงๆมันไม่มีต้อง ทำกิริยาอาการอะไรก่อนหรอกจิตที่เป็นสมาธิเนี่ยไม่จําเป็นต้องฝืนถ้าฝืนไม่มีทางเป็นแค่เรารู้อย่างที่มันเป็นเนี่ยแค่เรารู้ความไม่สงบความสงบเกิดขึ้นเองผู้เจ้าบอกว่าทําสมาธิในอานาบรณสติสิบหกชั้นเนี่ยอาณาบรณสติท่านไม่ได้บอกว่าให้หลับตาหรือลืมตานะท่านบอกว่าตาไม่ลำบากกายไม่ลำบาก แล้วท่านไม่ได้บอกว่าขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือท่านไม่พูดอย่างนั้นท่านพูดแค่ว่าคู่ขาเข้ามาถ้าจะพูดตรงง่ายๆลักษณะของการคู่ขาก็คงประมาณนี้คือให้ฐานมันแน่นตัวตรงดํารงสติให้มัน่นเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเมื่อใดที่เราตั้งกายตรงเราหายใจนิดนึงความรู้สึกตัวมันก็ทั่วผอมชัดเจนแล้วเจตานาเนี่ยเบื้องต้นนี่หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้ายาวรู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวรู้ชัดว่าหายใจออกยาวเนี่ยตามรู้ในลมเนี่ยเอารู้กับลมเป็นอันเดียวกันลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้เข้ายาวก็รู้ใหม่ๆทําเจตนาเอาเจตนาลากลมหายใจเข้าลึกล,ลืมตาก็ได้มองออกไปกว้างยิ่งบรรยากาศอย่างเงี้ยมองออกไปกว้างอย่าเพิ่งหลับตาเพราะฝึกใหม่ๆเนี่ยความคิดจะเยอะถ้าเราหลับตาเนี่ยมันลุมเลยแต่ถ้าเรามองออกไปกว้างมันกระจายออกอายตนะมันยังเปิด ยังไม่รวมทีเนี้ยพอพอมันเริ่มสมาธิจะเริ่มเป็นทําเล่นเล่นดูไปเล่นเลนไม่ต้องไปเจตนาอะไรก่อนมากแต่เจตนาทําเล่นเล่นแต่ทําจริงๆเออทาเหมือนผู้เจ้าท่านอุป,ปมาเหมือนเหมือนจับนกท่านพูดอย่างนี้นะถ้าเราเราบีบแรงหรือเราเค้นมันแรงก็จะตายคือมันจะอึดอัดถ้าเราปล่อยหลวมมันก็บินหนี เราต้องสังเกตว่าลมประมาณไหนที่มันพอดีต้องสังเกตว่าเราอยู่กับลมประมาณไหนความรู้สึกตัวเราชัดเจนอย่าไปเอาของคนอื่น,นเป็นที่ตั้งให้สังเกตตัวเองว่าเราอยู่กับลมแบบไหนแล้วความรู้สึกตัวมันตั้งขึ้นมาได้ก็ดูอย่างนั้นไปเรื่อยๆแล้วเราจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งเมื่อใดที่ลมหายใจเราเริ่มเบาจากหายใจยาวๆจากเจตนาแรงๆมันจะลดลง ลมมันจะเริ่มเบาพอลมเริ่มเบาเราจะอยากหลับตาเองตาเนี่ยอยากหลับเองเลยมันจะอยากหลับความรู้สึกตัวนี่จะทั่วพร้อมขึ้นมาทีนี้จิตจะเป็นสมาธิได้ง่ายโดยที่เราแบบหรูจะใช้คําว่าอะไรอะ่ะไม่ใช่เจตนากูจะเอาความสงบไม่ใช่อันนี้ไม่มีทางถ้าเราปักลงไปอย่างนั้นอะมันจะไม่มีทางสงบมันต้อง เรียบเเคียงเียงสังเกตนั่นน่ะแล้วทีเนี้ยตัวสังเกตนี่แหละคือตัวปัญญาสังเกตว่ามันทำงานยังไงลมแบบเนี้ยอาการมีอย่างเนี้ยสังเกตนะว่าเราไม่เคยรู้หรอกว่าร่างกายเราหายใจยังไงเราไม่เคยรู้เลยจนวันหนึ่งความตายจะมาภาเราไม่รู้หรอกว่าความมีชีวิตเราเนี่ย ตั้งอยู่ได้เพาราะลมหายใจไม่ได้เพราะเหตุอื่นเลยนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเรากลับไม่เคยรู้จักมันเลยเราไม่เคยรู้นะเวลาดีใจลมหายใจเป็นยังไงเวลากังวลลมหายใจเป็นยังไงเวลาออัดลมหายใจเป็นยังไงเวลามีความสุขลมหายใจเป็นยังไงนี่แหละคือสิ่งที่สิ่งที่เราต้องศึกษาอย่างนี้มันจะเรียนรู้ควบคู่กันไป เมื่อใดที่มันรู้แจ้งในลมรู้แจ้งในอารมณ์มันก็พ้นออกจากอารมณ์มันไม่มีอะไรเยอะเลยแต่ตอนนี้ที่เราทุกข์เพราะเราหลงยึดในอารมณ์เมื่อใดที่เราไม่รู้ลมมันก็ไม่เป็นอารมณ์มันมีแค่นี้ <c oughs> นมันนี้แค่นี้